สวัสดีครับ ผมชื่อปออยู่คณะนิตินะครับ ก็ปีที่แล้วแสดงเป็นตัวร้ายละครเวทีนะครับ แล้วก็แสดงทุกเรื่องก็ตัวร้ายทุกเรื่องเลยครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยเป็นคนจิตใจดีงามนะครับ ก็ให้ความเอ็นดูกันนิดนึงขอบคุณครับ
ได้ปะวะ
แล้วก็เอาผ้ามาบังเว้ยเอาผ้ามาปิดเหมือนแบบเก็บ นะ แล้วก็อีกด้านนี้นิดนึง
ยัดยัด
นิดนึง
เฮียแม่
ดีๆยัดผ้าดีๆก่อน ก็ยัดด้านข้าง ไม่เห็นมองเลย
ไม่มันมองไม่เห็นหรอกว่าอะไรอยู่ข้างใน
แต่เลนส์ปิดอยู่อะ
ฮะ
เลนส์ปิดอยู่
โอ้มึงก็เยอะกว่าตัว
ตอนนี้กำลังเป็นเทรนด์นะครับพี่
อ๋อ โอ้ ยังไงเราไปลองพิสูจน์ว่าทำไมหนอโอ้ทำไมหนอ ความชอบของแต่ละคนดูอย่างนักสืบเองนี่ยังใส่หมวกเลยนะ
ไม่เกี่ยวนะ
งั้นเราไปพิสูจน์กันดีกว่าว่าทำไมนะ ถึงติดใจกับการเป็นแบดบอยกับสกอยเกิร์ลเหลือเกิน
เออไม่บอกไป
กูอยู่คนเดียวเนี่ย
พอนะคะ speed 5 4 3 2 action
นักสืบสายสะดือจะช่วยคุณเอง
5 4 3 2 action
นักสืบสายสะดือจะช่วยคุณเอง
ห้าสี่สามสอง
แม่ตอนนี้กำลังเป็นเทรนด์เลยครับแล้วสืบแบบว่าไงครับ
เทรนยังไงครับนักสืบเน
ก็ที่แข่งกันแว้นแว้นไงครับเสียงดังโอ้
โอ้มันเป็นความชอบของแต่ละคนของนี้ว่ากันไม่ได้อยู่อย่างนักสืบเนเขายังใส่หมวกเลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวนะครับ
ครับ อืม
เออ
อ่ะท่านรู้สึกแบบว่าไงครับ บทที่ท่านจำ
คือผมลืมเว้ยแล้วแบบ
เรายังไงต่อครับพี่
โอ้โหจะบอกให้อย่างนี้เราต้องแบบเป็นพิสูจน์กันว่า อ้าวไม่เรื่องเดียว
เอาไม่ได้พูดได้เหรอ
อ้าวก็ ต้องลงต้องเริ่มอะพี่บอก
ก็ไม่ได้พูดกันสักทีเห็นอึ้งก็เลย
เอาใหม่
ต้องเข้ามาก่อนก็ได้เข้ามาเลยก็ได้แล้วคุยกันเลย
เข้าไปเลยก็ได้ตรงนั้นอ่ะไม่ต้องถ่ายแล้ว
โอเคครับผม แถม
แหม
เออ กูลืม โอ้กูไหนก่อนนะ
ห้าสี่สามสอง
นักสืบสายสะดือจะช่วยคุณเอง
แหมมันตอนนี้กำลังเป็นเทรนด์เลยครับรู้สึกบ้าว่าไงครับ
เทรนยังไงครับนักสืบเน
ก็ที่ขับมอเตอร์ไซค์แข่งกันดังมันไงครับพี่
โอ้โหอันนั้นเป็นเรื่องของความชอบของแต่ละคนเขานี่อย่างนักสืบเนใส่หมวกเลยเห็นไหม
แต่ผมไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวเหรอ
ไม่เกี่ยวครับ
เอางี้ดีกว่าเราไปพิสูจน์กันเลยก่อนว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงแบบติดใจกันเป็นแว้นบอยหรือว่าเป็นสกอยอะไรเหลือเกิน
อ๋อ
ไปกันดีกว่า
ชอบปะ
ไอ้ยะ เฮ้ย
ห้าสี่สามสอง
โอ้โหลมแรงจังเลยเลี้ยวซ้ายดีกว่านักสืบเน ทางนี้ อ้าวโหลมเย็นอย่างเงี้ยถึงว่าพวกเขาติดใจกันเป็นแว้นบอยเหลือเกินเลย
แต่ไม่ชอบว่ะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ลมมันพัดปากนายน้ำลายกระเด็นเข้าหลัง
โอ้ โหขอโทษครับแหมจุ๊บจุ๊บ
แต่ก็ดีนะลมพัดเย็นดี
โอ้สดชื่นเลยอ่ะ
แต่ว่ารู้สึกไม่ค่อยได้อรรถรสไงไม่รู้ว่ะ
ห้า
เดี๋ยวเย็นนะ
สี่สามสอง
มันไม่คิดจริงวะ
โอ้โหบรรยากาศมันสุดยอดจริงเลยอ่ะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ทางนี้ แหม โอ้โหลมมันแรงดีอย่างนี้เองผมว่าเขาติดใจกันเป็นแว้นบอยสกอยเกิร์ลเนี่ยโอ้โห
ไม่ชอบว่ะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ลมพัดปากนายน้ำลายมันกระเด็นมาข้างหลัง
โอ้โหขอโทษครับแหมจุ๊บจุ๊บไม่ขอโทษขอโทษ
มันก็ดีลมเย็นดีอ่ะแต่รู้สึก ไม่ค่อยได้อรรถรสไงไม่รู้อ่ะ
แล้วทำไมวะ
ไม่รู้อ่ะ
เป็นแค่นี้
หนาวอ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ก็
ถามพี่เขา
มาสัมภาษณ์กันดีกว่า
เขาเป็นตัวจริงเลยในเรื่องนี้
แล้วถามว่าทำไมพี่ถึงชอบการขี่มอเตอร์ไซค์
ก็ ถามว่าชอบยังไงอะเหรอครับหมายถึงว่าก็
ทำไมชอบ
เรียกว่าเป็นความชอบส่วนตัวแล้วกันนะเอาเป็นว่าคล้ายๆกับพวกรถสปอร์ตอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือแต่ละอย่างเนี่ยถ้าคุณเข้าใจหรือมองมันแต่ละมุมนะมันก็มีเสน่ห์ของมันเองจริงป่ะ
ครับ
ถามว่าคุณมีงานอดิเรกที่คุณชอบไหมคุณก็มีใช่ไหม
อ่า
ก็เหมือนผมอะครับผมก็ชอบมอไซค์ถามว่าทำไมถึงชอบก็ คุณลองคิดดูนะเวลาขับมอเตอร์ไซค์เนี้ย ปกติเวลาขับเนี่ยมันกินลมชมวิวไปเรื่อยอ่ะ
อ่า
แล้ว มันได้คนละบรรยากาศกับขับรถอะครับ
อ่างั้นคำถามต่อไปนะครับคืออย่างเนี้ยพี่แบบยังมีข่าวเนี้ยแบบที่แบบที่เขาเรียกกันเป็นเด็กแว้นอะไรเงี้ยแล้วแบบที่แบบมีข่าวไม่ด้านลบอย่างเงี้ยแบบพี่รู้สึกไงบ้างครับพี่ แบบที่แบบ กลุ่มบางกลุ่มที่แบบใช้กันมอไซค์ ทำให้เกิดคนรอบข้างเขารำคาญเงี้ยแบบในทางที่ไม่ดีมากกว่าอะไรเงี้ยที่มีข่าวด้านเนี้ย
อันนี้ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจคำถามของคุณมากสักเท่าไหร่แต่ว่าถ้าคุณหมายถึงว่าพวกแว้นเนี่ย คุณเอาอะไรมาวัดครับว่าแว้นหรือไม่แว้นหรือว่าภาพที่คุณในหัวเนี่ยคือไอ้พวกมอไซค์บิดเสียงดังๆกวนตีนชาวบ้านไปเรื่อยเงี้ยครับ
อ่า อ่าประมาณนั้นนะครับ
ก็คือถ้าจะให้ตอบเนี่ยผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะว่า จากมุมมองเนี่ย มันจะออกมาด้านลบหรือว่าด้านบวกมากขนาดไหนแต่สำหรับถ้าในส่วนตัวของผมอะผมคิดว่า คนอื่นก็อาจจะไม่ชอบแต่ว่า สำหรับตัวผมเองเนี่ยไม่เป็นไร
อ่าครับผม
ครับ
โอเค
5 4 3 2
คำถามต่อไปดีกว่าครับคำว่าแว้นจากอะไรครับพี่
นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าอยู่ดีๆทำไมถึงเรียกแว้นผมขับมอเตอร์ไซค์ที่บางที โดนด่าแว้นบ้างเหมือนกันอะไรอย่างนี้คือแต่ว่า ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าถ้าใคร ไปหารากศัพท์คำนี้มันได้เมื่อไหร่ช่วยบอกผมด้วยนะว่า แว้นมันคืออะไรกันแน่ ครับ
อ่า โอเคแล้วอย่างแบบ
ไม่อาจทราบได้เลย
<laughs> แล้วอย่างการแต่งตัวนี้พี่ครับคือการแบบการที่เราเป็นนักบิดเนี่ยการแต่งตัวต้องเหมือนกันไหมพี่หรือว่าต้องมีแตกต่างหรือแล้วแต่คนเลยครับของนี้
คือนี่คุณจะบอกว่าไอ้พวก แว้นหรือว่าขับมอไซค์อะไรอย่างนี้นะมันจะแต่งตัวแล้วอ่ะผมแต่งตัวขับมอไซค์ผมแต่งอย่างนี้แล้วมันทำไมเหรอครับ
อ๋อไม่ทำไมครับคือ
คือเอาง่ายๆก็คือผมก็แต่งตัวตามชาวบ้านภาษาปกติทั่วไปคุณใส่ขาเดี่ยวผมก็ใส่ผมใส่เสื้ออย่างนี้ผมก็
อ่า อ่า อ่า
คือ เอาง่ายๆมัน แล้วแต่อารมณ์อยากแต่งก็แต่งไปเลยบางคนอยากใส่เกงขาสั้นผมก็ใส่ดิ
ไม่มีกฎเกณฑ์
ไม่มี
อ่า
ครับแล้วก็ อย่างว่า คำว่าแหวนนี่มันฟังดูเอางี้ดีกว่า คือการแต่งตัวปล่อยก็ไปเลยครับ
ใช่ใช่อืมมันเป็นแล้วแต่คนแล้วแต่เรื่องบุคคล
แต่คนชอบ
ใช่สไตล์ของเรา
แล้วรถพี่แพงไหมครับรถพี่แพงไหม
ก็ น้องว่าไงอ่ะคือก็มอไซค์อะแหละครับ
อ่า
ถามว่าแพงไหม ก็แพงอยู่นะก็ CBR 400
โอ้ CBR
สี่สูบอะ
ไม่รู้จัก
CBR ใช่รถในฝันเลยนะชอบชอบแล้วอย่างพี่เคยคิดว่าจะแบบไปลงแข่งสนามจริงไหมครับพี่ แบบสนามแบบลงอาชีพเลยครับ
ก็ครับ ที่มันสนุกสนุกแล้วนะ
อ่าชอบแบบนี้มากกว่า อ่า
แล้วพวก ขี่มอเตอร์ไซค์ของพี่นี่เขาชอบฟังเพลงอะไรครับ
ฟังเพลงเหรอ
ฟังเพลง มันเรื่องเพลงแล้วนะตอนนี้
ไม่เกี่ยว
ถ้าน้องถามว่าฟังเพลงนะ ก็เพลงปกติธรรมดาทั่วไปอะครับก็
แต่ไม่ได้มีแบบแบ่งอะไรชัดเจน
ถ้าจะแบ่งก็แบ่งตาม อารมณ์นะครับอารมณ์จะแบบ อยากสงบก็ฟังเพลงสงบสงบครับถ้าอารมณ์อยากมันๆก็นู่นไปเลยไกลครับ
แล้วแต่ช่วงและอารมณ์เลยก็เหมือนคนเราปกติทั่วไปอ่ะแล้วอย่างให้พี่ฝากว่าบางคนที่แบบใช้ในทางที่แบบไม่ถูกอะครับพี่
ครับ
อย่างเช่นแบบบางคนอาจจะเข้าใจผิดได้ว่าเขาว่าแว้นเป็นยังไงแบบพี่แบบมีความแบบจะพูดยังไงว่าให้คนเขาเข้าใจว่า ความจริงแล้วแว้นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แว้นเป็นยังไง แล้วน้องเห็นว่าพี่แว้นไหมเนี่ยนะ
ผมก็นิยามไม่ถูกครับเว้ย
น้องก็ นี่เหรอ เออไง นี่น้องคิดคำถามกันมานานไหมเนี่ย
บ้าง
เฮ้ยถามจริง
ครับ
ถ้ามึงเอาคำถามอย่างพวกนี้นะ เนี่ยอย่างพวกเนี้ยออกข่าวบ่อย ไอ้พวกเนี้ย แต่งตัวแบบนี้ อะไรอย่างนี้เนี่ย โดยเฉพาะคำถามนี้เนี่ยมันกลั่นกรองกันมาอย่างวะ เมื่อกี้กูนั่งมองไปกูนั่งคิดแล้วสายตากูไปเห็นแล้วเว้ย ถามจริง นี่คิดกันเหรอ
ไม่ ไม่คือผมก็ขอโทษพี่คือผมก็เพิ่งเห็นผมก็เปลี่ยนคำถามสดเลยครับเมื่อกี้
เฮ้ยเปล่าเว้ยคือมึงดูนะมึงดูเลยนะ พ่อแม่ไม่ว่าทำตัวแบบเนี้ย
ครับไม่คือผม
แล้วคิดดูถ้าเกิดถามมาแล้วคือว้าเว้ยอย่างเงี้ย สายตามันไม่เห็นนะเว้ย
ครับผมขอโทษ
คือก่อนที่จะมาคิดคำถามกันไปอ่ะ คือไม่รู้นะเว้ยว่าเนี่ยให้ไปหาใครมาเขาบอกให้มาก็มา แล้วแต่ละคนมันออกไปขนาดไหนแล้วอะคือทำงานอย่างนี้มันต้องมีเบื้องหน้าเบื้องหลังใช่ป่ะแล้วพวกเบื้องหลังเนี่ยตอนกูเดินเข้ามามันคิดอะไรกันไปบ้างแล้ววะ คิดว่ากูเป็นแหวนเหรออะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่อย่างนั้นครับพี่
คือแล้วเนี่ยแล้วคำถามอย่างเงี้ยคำถามที่เฮี้ยอย่างเงี้ยพ่อแม่ไม่ว่าเหรอ
พี่
แล้วจะคิดว่ายังไงวะ
ไม่ใช่ครับ
ถ้าเกิดเป็นมึงมานั่งตรงเนี้ย
ครับผมขอโทษพี่จริงๆครับ
ไอ้กูมาให้ด้วยน้ำใจเว้ย
ครับผมขอโทษจริงๆครับพี่
พี่ใจเย็นครับพี่
เกิดเฮี้ยอะไรวะ
ไม่พี่ผมขอโทษจริงๆครับพี่คือผมไม่ได้หมายคืออย่างนั้นคืออธิบายให้พี่เขาเข้าใจสักคนได้ไหม
เฮ้ยไม่
คือผมก็เพิ่งมารู้เรื่องบทเมื่อสักครู่นี่เองครับ
โอ๊ยก็แค่อยากให้รู้เฉยๆอ่ะ
แล้วผมก็เปลี่ยนคำถามตอนนี้
เพิ่งรู้บทอะแล้วทำงานกันมาเป็นระบบมั่งปะคำถามไม่รู้จักกาลเทศะมั่งดิวะ
ครับพี่จริงๆครับ
แล้วคือไปตัดต่ออย่างนี้เนี่ย
พี่ใจเย็น
งั้นเดี๋ยวแม่ก็คือไม่เอาก็ได้ครับพี่จริงๆครับคือผมขอโทษพี่จริงๆครับ คือแบบว่า
คือขอโทษมันก็ส่วนหนึ่งนะเว้ย
ครับ
และส่วนที่กูเดินเข้ามาพวกเพื่อนๆมึงหรือว่าอะไรเงี้ยอาจารย์เหรอและ topic มันมีมาแล้วอะทำงานนี้มันต้องมีแบบ เฮ้ยที่มันรู้กาลเทศะมั่งดิวะ กูพูดให้มึงมองหน้าเลย
ครับผม
กูตีชาวบ้านมันไม่ได้นะเว้ย
ครับผมไม่ได้คิดอย่างนั้นจริงๆครับพี่
ไม่อะไรวะ
โอ้ยใจเย็นดีนะนะนะ
โปรดิวเซอร์
เฮ้ย อธิบายให้ฟังหน่อยพี่
ใจเย็นนะ
คือแบบ มันเสียความรู้สึกนะเว้ย คือเดินกูเดินมานะคือแบบกูก็เห็นแล้วสายตาที่มันมองกูแปลกๆวะ
โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะใจเย็น
คือ เลขอย่างมาตรงนี้นะก็คือแบบเอ้ยอยู่ดีๆอ่ะเขาขอมาโอเคมาให้เว้ย
ใจเย็น
ให้ชุดถูกวะ
พี่ครับขอโทษพี่ใจเย็นครับพี่ใจเย็น
ใจเย็น
คือผมไม่ได้
เฮ้ยโปรดิวเซอร์
พี่คะพี่ชอบอะไรหรือเปล่าคะเดี๋ยวหนูไปหาให้ พี่ออกไปข้างนอกก็ได้นะ
ใจเย็น
พี่ขอโทษครับ
แป๊บเดียวครับพี่
ไป
ผมขอโทษจริงครับพี่
เดี๋ยว
เขา
ผมเปลี่ยนบท
เห็นไหมบอกไปแล้ว
เอาไงดีวะ ถ่ายคนเดียวได้ปะ
อืมกูเนี่ยนะ
ก็เดี๋ยวนี้เราต้องไปแล้วอ่ะ
กูอย่าบอกเขาขอโทษมึงไป
ไม่มึงก็บอก
รู้สึกไงวะรู้สึกไงวะ
คือ ไอ้ที่กูบอกแล้วเขาไม่เล่นคือเห็นตั้งแต่ก่อนแล้ว
รู้สึกไงวะ รู้สึกไงวะ
เสียวมาก
รู้สึกไงวะ
ไปอยู่ไหนแล้ววะ
ถ่ายดิ
เสียวมาก
รู้สึกไงวะ
รู้สึกยังไงคะเขือพลาดแว้น
รู้สึกไง
อุ้ย
เสียวครับผม
วะ เสียวเสียวไง
หายยังหายยัง
สุดๆเลยครับ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ขอโทษพี่ด้วยครับ
ผมไม่
เออ เออถ่าย
ขอโทษพี่ด้วยนะคะ
ขอโทษที
ฮะ
ขอโทษพี่ด้วยนะคะ
ทำไมอ่ะ
แอนนี่ค่ะ นิ่งเลยนิ่งเลย
โอ้โห โอ้ย โอ้โห โอ้ โอ้พี่ ภาพตอนนั้นอะลอยมาเลยอะไอ้ที่เนมมันบอกเคยฝันว่าโดนพี่แว้นกระทืบอะ ใช่ ตกใจเนจริงเหรอ
เขาเป็นเพื่อนของโน้ต
นั่นไง
เป็นเพื่อนอีโน้ต
อ๋อ
เอาไปละถ่ายกล้อง
เป็นไงเนียนไหม
สวัสดีครับ
มีกล้องด้วยเหรอ
เจ็บครับเจ็บ
โอ้มีกล้องสองตัว
โอ้น้องเรือ รู้สึกไงกันบ้าง
รู้สึกไงล่ะครับก็อ๋อสนุกดีครับแกล้งชาวบ้านเขาครับ
รู้สึกไงคะวาด
คิดถึงแม่ครับ หน้าแม่ลอยปึ๊บมาตรงนี้เลย
ทำไมอ่ะ
กลัวสิครับนาทีนั้น
หน้าเหมือนแม่มึงเหรอ
ขอโทษครับ